วัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาประเด็นข้อหารือนะครับ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตามสัญญาจ้างก่อสร้างนะครับ กรณีที่สมมุติว่าเราเนี่ยมีการทำสัญญาจ้างก่อสร้างถนนสักเส้นหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าผู้รับจ้างไม่สามารถปฏิบัติงานได้เสร็จภายในกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจ้างเนี่ยนะครับ มีการดำเนินการต่อไปอีกนะครับ ซึ่งในระยะเวลาที่เขาดำเนินการต่อเนี่ย เช่นดำเนินการต่อไปอีก 1 เดือนจึงจะแล้วเสร็จนะครับ แล้วสอบถามว่าในระยะเวลา 1 เดือนตรงนั้นเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ หน่วยงานจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้ที่ควบคุมงานก่อสร้าง ตรงนี้นะครับถามว่าแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบจ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าจ้างผู้ควบคุมงานก่อสร้างดังกล่าวนะครับคุณผู้ชม กรณีนี้เนี่ย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาได้ตอบข้อหารือประเด็นนี้นะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุด เลขที่ 56439 ลงวันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะครับ เป็นเรื่องข้อหารือแนวทางปฏิบัติตามแบบสัญญาจ้างก่อสร้าง โดยสรุปก่อนนะครับ โดยสรุปก็คือว่าเรา สามารถที่จะเรียกร้อง เงินดังกล่าวนะครับ จากผู้รับจ้างได้นะครับ ไปเป็นค่าจ้างผู้ควบคุมงานก่อสร้างได้นะครับตามกฎหมายเนี่ยสามารถกระทำได้ ทีนี้เราไปดูรายละเอียดในหนังสือฉบับนี้นะครับ ก็คือ ในข้อหารือนะครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ย เขาได้หารือในประเด็นนี้ไปนะครับ เกี่ยวกับกรณีที่มีการจ้าง ก่อสร้างตามสัญญา นะครับ เขาได้หารือในกรณีที่ ในสัญญาจ้างก่อสร้างในข้อ 17 เนี่ยข้อความระบุว่า จะต้องชำระค่าใช้จ่ายในการควบคุมงานถ้ามีในกรณีผู้ว่าจ้าง ต้องจ้างผู้ควบคุมงานอีกต่อหนึ่ง นะครับ เป็นจำนวนเงินวันละ เท่าใดนะครับ นับถัดจากวันที่ครบสัญญานะครบกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงานจ้างตามสัญญา หรือวันที่ผู้รับจ้างได้ขยายเวลาทำงานให้จนถึงวันที่ทำงานแล้วเสร็จจริง ในกรณีที่สถาบันได้จ่ายค่าตอบแทนผู้ควบคุมงานหรือจ้างผู้ควบคุมงานและได้ขยายเวลาทำงานให้กับผู้รับจ้างแล้วเสร็จจริง สถาบันมีสิทธิ์เรียกให้ผู้รับจ้างเนี่ยชำระค่าใช้จ่ายในการควบคุมงานได้หรือไม่นะตรงนี้นะครับเราไปดู คำตอบของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็คือ เขาแยกเป็น 2 กรณีนะครับ ที่เขาตอบประเด็นเนื้อหาทั้งหมดในหนังสือฉบับนี้นะครับ ซึ่งในกรณีแรกก็คือในกรณีที่ เหตุที่ผู้รับจ้างทำงานล่าช้าเกิดจากความผิด หรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐอันนี้เกิดจากหน่วยงานของเราเป็นฝ่ายผิดนะครับทำให้งานล่าช้า จนเป็นเหตุให้ต้องขยายเวลาออกไปเนี่ยนะครับ ค่าตอบแทนที่จะต้องจ่ายให้ผู้ควบคุมงาน กรณีที่หน่วยงานของรัฐได้แต่งตั้งบุคลากรของหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ควบคุมงาน และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจึงตกเป็นภาระของหน่วยงานของรัฐ โดยไม่อาจเรียกจากผู้รับจ้างได้ นี่คือกรณีที่ 1 ถ้าเป็นความผิดของหน่วยงานนะครับ 2. หากเป็นเหตุที่ผู้รับจ้างล่าช้าเองนะเกิดเป็นความบกพร่องของผู้รับจ้างเองนะครับ ไม่สามารถดำเนินการแล้วเสร็จตามสัญญา ตรงนี้เนี่ยค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายให้กับผู้ควบคุมงานในกรณีที่หน่วยงานของรัฐ ได้แต่งตั้งบุคลากรของหน่วยงานของรัฐ เป็นผู้ควบคุมงานแล้วก็คณะกรรมการตรวจรับพัสดุก็ตกเป็นภาระของผู้รับจ้าง ผู้รับจ้างเป็นความผิดของเขาเขาต้องรับผิดชอบ ซึ่งหน่วยงานของรัฐอาจเรียกร้องได้ตามเงื่อนไขในแบบสัญญาจ้างก่อสร้างตามข้อ 19ตามข้อ 19 ได้นะครับถ้าหน่วยงานแต่งตั้งข้าราชการบุคลากรของหน่วยงานเนี่ย ไปเป็นผู้ควบคุมงาน แล้วงานไม่แล้วเสร็จนะครับ เป็นความบกพร่องของผู้รับจ้าง เราสามารถ เรียกร้องค่าตอบแทนดังกล่าวนะครับ จากผู้รับจ้างได้ ตรงนี้ตามสัญญาข้อ 19 นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อสรุปตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างด่วนที่สุดเลขที่ 56439 ลงวันที่ 7 ธันวาคม 2564